เลือดศิลปินน้องอ๊ะอาย สกุณาพรพี่น้องคะถือว่าเต็มร้อยค่ะสำหรับมื้อนี้พี่น้องคะยายสิทธิ์อยากจะให้พี่น้องได้ไปเห็นความรับผิดชอบในหน้าที่ของอ๊ะอาย สกุณาพรค่ะ ซึ่งเด็กคนนี้นะคะ เลิกจากโรงเรียนมาพี่น้องพ่อเลิกโรงเรียนฟ้าวว่าสันพี่น้องฟ้าวมาหยังฟ้าวมาซ้อมบทพี่น้องค่ะ ซ้อมบทที่จะขึ้นแสดงค่ำคืนนี้อ๊ะอาย สกุณาพรถือว่าอีหล่ามีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานของเจ้าของ แล้วมีความสามารถพิเศษหลายอย่างพี่น้องคะอยากให้พ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะ เข้าไปให้การต้อนรับอีหล่าเข้าไปสนับสนุนน้องอ๊ะอาย เข้าไปสนับสนุนพ่อจ๋าพงศกรให้กำลังใจหมอลำเสียงวิหกสู้ขู่สุคนค่ะพี่น้องสำหรับไล่นี่นะคะเป็นอีหยังที่พิเศษสุดๆค่ะ เพราะว่าพ่อจ๋าพงศกรพี่น้องไปเบิงในความหนึ่งแหละพี่น้องความเป็นผู้นำความเป็นผู้นำของบอสนกพงศกรที่เพิ่นใส่ใจนะคะ สอนแล้วก็ใส่ใจในผลงานเจ้าของพี่น้อง ซึ่งเรื่องนี้นะคะ ละครเวทีอ่าลูกชาวนาโชว์นะคะ อี พี ที่หนึ่งซีสำหรับมือแรงค่ำคืนนี้นะคะพี่น้องคะห้ามพลาดค่ะ ลูกชาวนาโชว์ค่ะ อี พี ที่หนึ่ง อี พี ที่สองพี่น้องคะขออภัย อี พี ที่สองไลฟ์ที่หนึ่งพี่น้องคะถือว่าสุดยอดอีหลีค่ะ ของคืนนี้ห้ามพลาด แล้วอยากให้พี่น้องไปเบิ่งความสามารถของน้องอายพี่น้องคะเด็กน้อยอีหยังสมาเก่งสมาจำบทได้ดีแท้เข้าไปเห็นความน่ารักของพ่อจ๋ากับลูกจ๋าที่เพิ่นประคับประหงมสอนลูกเพิ่นพี่น้อง สอนบทที่จะแสดงของคืนนี้พี่น้องคะภาพจะมืดๆจักหน่อยเด้อค่ะ แต่ว่าให้พี่น้องอยากให้พี่น้องเห็นค่ะนะคะอยากให้พี่น้องเห็นว่าพ่อจ๋าสอนลูกสาว ยืนเคียงข้างลูกคอยสอนแล้วไปเบิ่งอีหล่าจำความจำของน้องอ๊ะอายที่จะเล่นบทที่น้องได้รับในค่ำคืนนี้ แล้วอีหล่าสิเล่นพี่น้องมาฟังมาฟังคำบอกของน้องอาย ที่พ่อจ๋าเพิ่นสอนนะ
ไสอยู่โรงเรียนบ่สูเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้เลาอยู่โดนโดนบ่ซั้นก็ชวนเลาไปไสก็ได้แล้วบัดนี้สูอยู่ไสล่ะโอ้ยอยู่ไสอยู่ไสดอกโอเคโอเคเดี๋ยวกูฟ้าวไป
มึงตอบมาเด้อ
เออกูสิฟ้าวไปอยู่
มึงมาเดี๋ยวนี้เลยเด้อ
เออกูสิตั๋วพ่อดอกพ่อกูนี่ตั๋วง่ายง่าย
ตัวอะไรตัวไง
หือ
ก็จะว่าคือได้หลังมันอยู่ก่อนเด้อ
ตั๋วง่ายง่ายอื้อหือ
ใครเนี่ยแต่ละหอใครเนี่ยแต่ละอันนี้อันนี้หลานเราสิไปแห่ที่หลานนี่นะเออเรียนไปเลยเออ
นี่พี่น้องเพิ่นสอนลูกเพิ่นแล้วเบิ่งอีกรอบนึงเด้อค่ะพี่น้อง
พ่อกูใส่หนึ่งเขาให้หน่าคือสิบ่แล้วง่ายดอก สูเฮ็ดจั่งใดก็ได้ให้อ้ายเต้าหอมน่ะเลาอยู่โดนโดนเด้อ แล้วตอนนี้สูอยู่ไส อ๋ออยู่ฝายบ่โอเคโอเคเดี๋ยวกูฟ้าวไปเด้อ
อืมต่อมาเด้อ
โอ้ยกูสิไปอยู่
ต่อมาตอนนี้
กูสิตั๋วพ่อกูดอก ตั๋วง่ายง่ายเพราะว่าเลาปึกปึกอืมไอ้ลูกก็รออยู่ติล่ะ
บอเออกินข้าวกินข้าวกัน แต่พอกูรอรอ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูฟ้าวไป อืม
แต่ว่าพอกูรอรอได้สูง
แต่ว่าพ่อกูรอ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 
ใจดีดี แต่ว่าที่หลังหนาว่าเขาได้แบบที่กินข้างอยู่ให้มันเป็นที่นั่น แบบพอยังพอออกแล้วสิมันก็ได้ยอมพอสินะ
โอเคโอเคเดี๋ยวกูฟ้าวไป ค่ะ
โอเคที่มาไปเดี๋ยวมึงต่อมาเด้อ
แต่ว่ากูสิฟ้าวไปอยู่
มาตอนนี้
กูสิตั๋วพ่อกูดอกเลาน่ะตั๋วง่ายง่ายปึ้ปึ้ อืมเอ้ย
ครับอาย
พ่อกูนี่หล่อหล่อใจดีใจดีเด้อสู พ่อแล้วสิไปให้น้ำก็ได้ไปแล้วเด้อ
อ้าว
นี่แหละค่ะพี่น้องคะคือความน่ารักของพ่อจ๋าพงศกรที่เพิ่นสอนลูกค่ะแล้วอีหลาก็จำจำพอนะคะเป็นบทที่อีหลาสิแสดงขึ้นนี่ถ้าผู้ใดอยากเห็นเต็มๆนะคะอยากเห็นน้องอ๊ะอาย สกุณาพรกับพ่อจ๋ากับเพื่อนๆหลายๆคนแสดงค่ำคืนนี้ห้ามพลาดพี่น้องคะเขาไปซื้อบัตรจองตั๋วรับรองเลยว่า อี พี นี่นะคะไล่นี่แตกแตนอีกแน่นอนค่ะพี่น้องเพราะว่ามีคอมเมนต์จากแฟนคลับ เอฟ ซี ค่ะเขาไปรอในกลุ่มแบบโอ้โหเยอะแยะมากๆค่ะพี่น้องคะช่วงนี้นะคะสำหรับคนที่เขาไปรอ ชม กับการแสดงในค่ำคืนนี้นี่แหละค่ะพี่น้องคะเมื่อนี้ค่ะยายสิทธิ์อยากให้พี่น้องได้เข้าไปเบิ่งอีกหนึ่งความสามารถของน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะอายเล่นได้ทุกบททุกบาทอีหลีพี่น้อง เก่งทุกแนวสำหรับลูกสาวพ่อจ๋าพงศกรพี่น้องไม่ว่าจะเป็น ในสนามบอลก็ถือว่าสุดยอดพี่น้อง แต่งแนวอยู่แนวกินก็สุดยอดอีกเลี้ยงหลานยังเป็นพี่น้องเด็กน้อยผู้นี้คือ สุดๆอีหลีพี่น้องบ่มีคำสิบรรยายอยากให้พี่น้องได้สัมผัสกับอีหลาเองนะคะว่าน้องอ๊ะอายนี่เป็นเด็กน้อยที่มหัศจรรย์อีหลี ความมหัศจรรย์ในตัวของอ๊ะอายค่ะเริ่มผุดขึ้นเริ่มส่อแววให้เราเห็นถึงความสามารถของน้องยอมรับในความสามารถของน้องนะคะถ้าแม่ๆนะคะผู้ใดนะคะบ่ได้เข้าไป เบิ่งอยู่ใน โรงใน ถ้าแม่ๆผู้ใดนะคะซื้อบัตรจองตั๋วบ่ทันนะคะก็รอติดตามชมในเพจหมอลำเสียงวิหกนะคะของมืออื่นค่ะเพิ่นสิออกมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เห็นนะคะสำหรับแม่ๆค่ะผู้ใดอยากจะเห็นความสามารถเห็นความน่ารักของน้องอ๊ะอายกับพ่อจ๋ากับพี่ๆในทีมงานพี่น้องคะเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วสำหรับไล่นี่ค่ะพี่น้องรับรองเลยว่าบ่ทำให้แม่แม่แฟนคลับ เอฟ ซี ผิดหวังแน่นอนค่ะทุกไลฟ์บอสนกพงศกรกำกับเองกับบอสนุพี่น้อง ถือว่านี่พี่น้องเพิ่นว่าใจรัก ทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจหยาดเหงื่อแรงงาน ทรัพย์ในถุงพร้อมพี่น้องที่สำคัญ เพราะว่าอีหยังพี่น้องนี่แหละเพิ่นว่า ใจรักใจรัก ถ้าใจรักแล้วอีหยังก็ออกมาดีพี่น้องคะ ผลงานคิดสร้างสรรค์ออกมาสู่สายหูสายตาพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับ ห้ามพลาดนะคะพี่น้องคะสำหรับไล่นี่ อี พี นี่ค่ะเข้าไปซื้อบัตรจองตั๋วให้การต้อนรับกับพ่อจ๋าลูกจ๋า ให้กำลังใจทีมงานหมอลำเสียงวิหกกันหลายๆเด้อค่ะพี่น้องสำหรับ คืนนี้นะคะนี่แหละค่ะพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้ยายสิทธิ์ได้นำความหลากหลายของอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะออกมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังว่าน้องอ๊ะอายเป็นเด็กที่มากความสามารถแล้วอีหลาเล่นได้ทุกอย่างแสดงได้ทุกแนวพี่น้องค่ะไปเบิ่งความสามารถของลูกสาวพ่อจ๋านะคะเลือดศิลปินของอีหลาคือเต็มร้อยแห้งค่ะสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะ